โดนผู้ร้ายผลักลงนอนนะคะ แล้วเข้ามาบีบคอนะคะ วันนี้วันใช้ท่าคิมูระค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฉันชื่อชิโนะค่ะ
ค่ะ wanwan นะคะ วันนี้วันกับครูชิโนะนะคะ จะมาสอนท่าป้องกันตัวนะคะ ถ้าเกิดโดนผู้ร้ายผลักล้มลงแล้วเขาพุ่งเข้ามามาบีบคอเรานะคะ เราจะแก้ด้วยท่าอะไรนะคะ ไม่รู้จะบีบหรือว่าจะตบอะไรแล้วแต่เรานะคะ ทีนี้เราก็มาดูท่ากันนะคะครูชิโนะผลักวันลงนอนแล้วนะคะ พุ่งเข้ามาหาวันมาบีบคอวันนะคะ วันก็จะเนี่ยขาไปอยู่ข้างนอกมันจะล็อกเขาไว้ก่อน control เขาไว้ ตอนนี้เรา control ตัวเขาไว้ได้แล้วเขาขยับตัวหนีเราไม่ได้นะคะ จากนั้นเขาบีบคอเราอยู่เราจะเคลียร์แขนเขาด้วยการแดะสะโพกมือสอดเข้ากลางออกอย่างนี้นะคะ แดะสะโพกอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราจะตั้งขาลง อันนี้มือนี้จับแขนเขาไว้ก่อนนะ ดึงแขนเขาออกนิดนึง ตั้งขาลงเพื่ออะไร ดันตัวเองขึ้นมาให้ได้ เอามืออ้อมเข้ามา เนี่ย อ้อมมาจับอย่างนี้ จับข้อมือตัวเองนะคะ เนี่ยจับข้อมือตัวเองอย่างนี้นะคะ จากนั้นหักแขนเขาเข้ามา ดึงตัวเขาลง แล้วบิดแขนเขาขึ้น อ่ะเขาเจ็บแล้ว
ได้
อีไต้โกเป็นเน
うん大丈夫。
อ่า
合ってる。
ทีนี้นะคะท่าต่อไปสมมุติว่าครูชิโนะนะคะ อ่ะเข้ามานะคะ ทีนี้ไม่ได้บีบคอแล้วครูชิโนะฮิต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 นะคะ เราก็พยายามเคลียร์ออกให้ได้ลักษณะนี้เหมือนกันเลยมันไม่ต่างกันนะคะ ประมาณนี้คือวันเคยสอนท่าตบตบตบแต่เขานั่งค่อมกลางวันทำท่าแดะสะโพกเนาะแต่รอบนี้เราแดะสะโพกยากเพราะว่าเราเรารัดเขาไว้อยู่แล้วสะโพกเราลอยอยู่นะคะฉะนั้นเราก็พยายามเคลียร์เขาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นท่าตีท่าอะไรก็ตามแต่เขาเขาตีมาเราต้องหลบก่อนนะคะโอเคทีนี้มาดูฝั่งหน้านะคะโอเคค่ะทีนี้นะคะครูชิโนะบีบคอเหมือนเดิมนะคะผลักแล้วเข้ามาเลยค่ะบีบคอนะคะวันล็อกครูชิโนะไว้แล้วนะคะ ด้วยขาข้างหลังนะคะวันเคลียร์แขนครูชิโนะออกโดยการแดะสะโพกพร้อมกับเอามือปัดออกปึ้งลักษณะนี้นะคะ จากนั้นมันจับมือครูชิโนะไว้ข้างหนึ่งนะคะ ดึงข้อศอกดึงดึงตรงข้อมือเขาเนี่ยเลื่อนออกไปหน่อยหนึ่งนะคะ วันตั้งขาลงนะคะ จากนั้นมันจะเอามือข้างนี้อ้อมขึ้นมา เหนือหลังหัวไหล่ครูชิโนะจับครูชิโนะขึ้นนะคะ แล้วหักแขนเขาอย่างนี้ จากนั้นบิดขึ้น อ่ะเขาจะเจ็บเขาจะตบนะคะอีไต้
痛い。
ใช่ใช่ใช่
<laughs> オッケー、いい。
ค่ะ เนี่ยค่ะท่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นการหักแขนเหมือนเราหักปีก หักขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าใครจะฝึกกับเพื่อนก็ให้ค่อยๆทำนะคะ ห้ามหักกึกทีเดียวเลย เพราะว่ามันอันตรายมากนะคะ เราก็ฝึกให้ชำนาญ แล้วเวลาเจอผู้ร้ายจริงๆ เราสามารถใช้ท่าพวกนี้ได้นะคะ แต่อย่าไปฝึกกับเพื่อนแรงๆ เดี๋ยวเพื่อนแขนหักนะคะ และนี่ก็คือท่าในวันนี้ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะท่าในวันนี้นะคะเป็นท่าการล็อกหักแขนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถทำท่าได้หลากหลายมากเรามาก็มีคลิปสอนมาหลายคลิปแล้วนะคะก็คือเราจะทำท่าอื่นด้วยก็ได้นะคะมีหลายท่ามากมายให้เราเลือกนะคะก็ลองไปฝึกตามดูแล้วเวลาฝึกก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้ตลอดเวลานะคะถ้าใครชอบคลิปของวานก็ฝากกดไลค์นะคะอ่าเป็นกำลังใจให้วานนะคะกด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ